อ่าเช็ดทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนที่จะลงน้ำมันเออก่อนที่จะลงแป้งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะกำลังสอนลูกศิษย์เช็ดเตาอยู่เนาะ กำลังสอนหยอดกันนะคะอ่าจับจับจับข้อมือจ้ะโอเคโอเค จอไปข้างหน้าหมุนเข้าหาตัว อ่าเกือบละเกือบรอบละเกือบรอบละโอเคอ่านะคะ เติมได้นะคะ เติมได้นะคะ ปิดฝาทันทีนะคะ อ่าจอไปข้างหน้าหมุนเข้าหาตัว เออ อย่างนั้นเลยนี่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวก็เก่งไปเองเนาะมีเตาแล้วจะเก่งไปเองนะคะวันนี้ลูกศิษย์มาเรียนนะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะค่ะปิดฝาทันทีลูกอย่าให้น้ำออกหมดนะคะไอ้น้ำจะทำให้ขนมเรานุ่มนะคะจอไปข้างหน้าหมุนเข้าหาตัว เออ เก่งเก่งแบบนี้เลยนะคะ อ่าไม่อ่าอ่าเอาเอาหลังเอาหลังทัพพีดันค่ะ เออ อย่างนั้นเลยจ้ะ อ่าปิดฝาแบบนี้นะคะ ลูกศิษย์มาจากไหนนะคะ วันนี้
ดอนเมืองครับ
มาจากดอนเมืองนี้เนาะอ่าวันนี้คุณพ่อพาคุณลูกมาเรียนนะคะ อ่าอยากให้ลูกมีอาชีพเนาะเผื่อจบมาแล้ว จะได้ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครเนาะอ่าอยากให้อ่าลูกชายเป็นเถ้าแก่น้อยเนาะอ่าวันนี้พาลูกลูกชายมาเรียนนะคะนี่คะเดี๋ยวดูผลงานก่อนนะคะ นี่นะคะ อ่า อันนี้แป้งหมักเราเรียนกันไปแล้วเนาะอันนี้เป็นแป้งสดนะคะ นี่นะคะ แป้งสดของเรานะคะ ทำขอบได้สวยนะคะอ่า เดี๋ยวเย็นมาแล้วมันก็จะนุ่มนะคะ จะนุ่มไม่ต่างจากแป้งหมักนะคะ อ่านี่นะคะ อันนี้แป้งสดของเรานะคะนี่แป้งสดของเราเนาะอ่าควบคุมไฟได้สวยนะคะ อันนี้แป้งหมักเรียนกันไปแล้วเนาะกองพนเดินทึกเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะกองกองอยู่เนี่ยนะคะ กล่องนี้ก็เท่าไหร่สองหม้อเองนะลูกเนาะ
ครับ
อ่าสองหม้อก็ห้าสิบบาทเองนะคะรวมที่ใส่ถุงทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แป้งใช้สองหม้อหม้อละยี่สิบห้าบาทนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูสิคะอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาข้างนี้มาข้างนี้อ่า เราก็มีเตาให้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่านี่ครับ อ่าฟูสวยเลยนะคะ อ่าหลังติดฝาขาติดพื้น ปึ๊บอ่า ห้ามยกเกียงลูกห้ามยกเกียง อ่าพลิกเข้าหาตัว อ่า อ่าควักเอาแบบนี้เลยนะคะ อ่า มาที่นี่ครูก็สอนให้ทุกอย่างเลยนะคะ เป็นไงคะขนมครูอร่อยไหม
ค่ะอร่อยมากครับ
อร่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวก็กลับไปเก็บตังค์ซื้อเตาเนาะ
ครับ
เก็บตังค์ซื้อเตานะคะ จะได้มีอาชีพนะคะ อ่า อ่า มาที่นี่ครูก็สอนให้ทุกขั้นตอนผสมแป้งกับมือเองเลยนะคะ ผสมกันช่วงที่ผสมแป้งสดเนาะเราก็หยอดแป้งหมักกันเนาะเห็นแป้งหมักเสร็จแล้วก็มาหยอดแป้งสดกันนะคะ ครูก็มีทั้งแป้งสดแป้งหมักให้นะคะ สอนทุกขั้นตอนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใส่ไส้ในนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่เก่งกลัวขนมไหม้เราก็ไปใส่ข้างนอกนะคะ นี่นะคะควักควักหยอดหยอดเลยนะคะ นี่เราก็สอนให้ทุกอย่างเลยนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาเรียนกันขนมถังทองถนอมมิตรนะคะครูเปิดบ้านสอนให้ที่ซอยวัชรพลท่าแรงบางเขนนะคะ นี่ค่ะ นี่เถ้าแก่น้อยนั่งอยู่รออยู่ตรงนี้ <laughs> ให้คุณพ่อ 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 ให้คุณพ่อพามาเรียน คุณพ่อเรียนเองทุกอย่างเลย กลับไปสอนต่อที่บ้าน <laughs> อยากให้ลูกชายเป็นเถ้าแก่น้อยเนาะไม่ต้องมารอทำงานเนาะไม่อยากไม่ให้เป็นลูกน้องใครเนาะเผื่ออนาคตข้างหน้านะคะ คุณพ่อเก่งนะคะอึ๊บเออนี่นะคะ โอเคอ่าอ่า อ่าโอเค ใช้ได้ใช้ได้นะอ่า โอเค สนใจก็ทักเข้ามานะคะ วันนี้ลงคลิปสั้นๆก่อนแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ